สวัสดีครับ พบกับบอมร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ว่างครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ขับเจ้า ฮิตาชิ120ครับ เดี๋ยวจะขับไป นี่ครับ เขี่ยเศษปูนที่ วิ่งมาเมื่อวานครับ เดี๋ยวไปทำการคัดแยกครับ เดี๋ยววันนี้ จะใช้เจ้าฮิตาชิ120ครับ จอดนานแล้วครับ เดี๋ยว สตาร์ทชาร์จแบตเขาหน่อยครับ เดี๋ยวลอง สตาร์ทดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า จอดเป็น อาทิตย์แล้วครับ เปิดไฟไว้เลย เดี๋ยวลองดู อ้าวติดครับ ยังติดอยู่ เองว่าจอดนานยังไม่ติดแล้ว นี่ครับมุมนี้ถึงจะไม่ย้อนแสงครับ ตะกี้มันย้อนแสงหน่อยนะครับมุมเมื่อกี้ เนี่ย ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ฮิตาชิ 120คันนี้ค่อนข้างจะคล่องตัวครับ ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรครับ นี่ครับดูมุมมองภายนอกรถครับ การทำงานของเจ้า ZX เราครับ นี่แล้ว พอ ต้องทำการคัดแยกอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ว่าเอามาเทได้เทเอาเลยนะครับ คัดแยกขยะคัดแยก อุปกรณ์ คัดแยกเสาคัดแยกเหล็กอีกนะครับ เป็นไม้เป็นอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราต้องเคลียร์ พื้นที่ของเราเองด้วยครับให้มันใช้งานได้ครับ การทำงานครับ คันนี้จะเร็วแบบ ดุดันนะครับ เร็วแบบดุดันจังหวะกระชากอะไรนี่ จะเร็วครับจะไม่นิ่มครับ แต่ว่าถ้าเป็น ไอโกเบนจะเร็วแบบนิ่มครับเร็วแรงนิ่ม ก็พอใช้งานได้ครับพอไปพอมาครับคันนี้ ไอตัวสแตนเลสที่อยู่ หลังหัวเก๋งกับ ที่มันคุมตัวฝากระโปรงเครื่องอยู่นั่นคือที่รูดสายไฟนะครับ บางคน ที่ยัง ไม่เข้าใจอาจจะงงว่าใส่ทำไมอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ เวลาย้ายไปในหมู่บ้านเวลาสายไฟต่ำๆตัวนี้จะช่วยได้ครับ ตัวนี้จะรูดสายไฟ ไม่ต้องลงไปค้ำให้ยากครับ ดูการทำงานครับ ผมว่าก็คล่องตัวดีอยู่นะครับ คล่องตัวดีไวดีอยู่ครับตัวนี้ ช่วงล่างนี่ก็ยัง ดีๆอยู่ครับพวกบูทโซ่บูทอะไร เพราะว่าอยู่กับผมมันไม่ค่อยได้ใช้งานครับใช้งานน้อยครับ ไม่ค่อยได้ไปเดินอะไรเยอะแยะครับ ใช้งานแยกใช้งาน ก่อสร้างอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยได้ดุดันอะไรเท่าไหร่ครับ นี่ครับกองเศษปูนของเรา เอามาเทแล้วก็ต้องตามมา เขี่ยมาเก็บงานอีกนะครับ เททิ้งไว้เลยไม่ได้ครับเพราะว่า เราต้องใช้พื้นที่อยู่ครับ ต้องมาแต่งต้องมาอะไรให้มันใช้งานได้ครับ ถ้าเททิ้งไว้เลยอย่างนี้เราพื้นที่เรามันจะ ใช้งานไม่ได้ครับ ต้อง ตามมาเก็บตามมาเขี่ยตามมา เผาตามมา อะไรหลายๆอย่างครับ ตามมาทำอะไรอีกหลายๆอย่าง นี่ครับกองนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ จะขอจบคลิปไปด้วยการทำงานของเจ้า Hitachi ZX 120-3 ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ เพิ่งติดตามก็สามารถ กดเข้าไปดูคลิปย้อนหลัง ได้นะครับมี คลิปอีกเยอะแยะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ